แต่เรามีหลายสิ่ง เรารู้หมดเลยนะทุกอันนะ เราโหเราดีใจมากเลยเฮ้ยเราแยกอายตนะได้ว่าอันนี้เรา คิดงานนะอันนี้เราฟังเพลงนะอันนี้เราฟังธรรมะอะไรเงี้ย พอมาอยู่อย่างเงี้ยเราเข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
เราเป็นทุกอย่าง อย่างง่ายๆเลยให้เราสังเกตว่า ผู้ดูกับผู้เป็น ผู้รู้กับผู้เห็นน่ะ ผู้รู้กับผู้เป็น ต่างกันนะ เพราะเมื่อใดที่เราไม่รู้สึกตัวเราจะเป็นทุกอย่าง แล้วเราอาศัยขันธ์นี่แหละปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้เราเป็น มันจะเป็นเจ้าของทุกๆอย่าง แม้แต่จะเอาตัวเองเข้านิพพานน่ะโสดาบันกูก็จะเป็น รู้ละเอียดโอ้กูเป็นผู้รู้เนี่ยกูเป็นผู้มีธรรม เนี่ยเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นอัตตาลืม มันเอาเงา เอาสิ่งสะท้อนออกจากจิต เหมือนไฟฉายเนี่ยเราไปอยู่ในแสงมันเราไม่รู้เลยว่าต้นขั้วของแสงออกจากไหน เราไม่เคยเห็นว่าความคิดมาสร้างตัวตน สร้างเรื่องราวขึ้นมาหลอกลวงเรา มันสร้างกำแพงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มาขังเรา ขังทางจิตวิญญาณไม่ได้ขัง มันจะอิสระตรงไหนมันจะมีความสุขตรงไหน ในเมื่อเราเป็นทาส ต่อให้เรามีมากมายขนาดไหนก็ช่างเราก็เป็นทาสของอารมณ์อยู่ดี ทุกข์ของพระเจ้าเลยไม่ใช่ความลำบาก ไม่ใช่ความยากลำบากไม่ใช่ความขัดเขินไม่ใช่คือความบีบคั้นทางอารมณ์ ผู้สงบผู้พ้นก็พ้นออกจากอารมณ์นี่แหละไม่ได้พ้นออกจากอย่างอื่น เห็นอุปทานเห็นความคิดที่มันสร้างตัวตนสร้างอารมณ์ขึ้นมาระบบมัน
อย่าง คำพูดเดียวกันนะคะ คำพูดเดียวกันนะ แต่ตอนนี้สิ่งที่รู้สึกคือ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกำลังสติที่มันต่างกัน
ใช่มัน
ตัวพี่นุชเองไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับหนูไม่เกี่ยวอะไรเหมือนภาชนะของเราเนี่ยมันรองรับได้ แต่ก่อนคำคำเดียวกันเนี่ยแต่เราเห็นไปอีกฝั่งใช่ไหม
คือเรารู้ว่าความเข้าใจตอนนี้นะคะ มันไม่ใช่ภาษาตามตัวอักษร
ถูกต้อง
นั่นแหละ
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 นั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่พระเจ้าพูด มันไม่สามารถสื่อสารกันเป็นภาษา
คือมันเหมือนแบบ
เนื้อแท้ของจริงๆของอาการไม่สามารถสื่อสารเป็นภาษาได้นะ แต่คนเราเอาภาษาพยายามตีความพยายามอธิบายซึ่งมันเป็นสังขารเป็นความคิดขึ้นมา
เพราะว่า เราเข้าใจมาตลอดเฮ้ยเราอะ
แล้วเราก็เอาความคิดเป็นปัญญาด้วยนะ
ความจำ ใช่
เอาสัญญาเป็นปัญญาปัญญาจริงๆมันต้องอยู่เหนือสัญญา พี่นุชไม่เคยกิน น้ำแข็งน้ำเย็นพี่นุชไม่มีทางรู้รสชาติหรือความรู้สึกที่กระทบกับน้ำแข็งเป็นยังไง เพราะมันเหนือสัญญาเรานั่นแหละ ไม่ได้ฝึกเนี่ยไม่ได้เพื่อได้อะไรนะ ฝึกเพื่อให้ใจมันยอมรับกับสิ่งที่ไม่ได้ดังใจ มันจะจากโลกนี้มันจะคุณค่าของลมหายใจที่มีอยู่ตอนนี้มันจะดำเนินไปฝั่งไหน อยู่ที่เรานะ ไม่มีใครจับยัดใส่มือเราไม่มีใครเสกสรรปั้นแต่งอะไรให้ใครได้ เจอกันเพราะเหตุปัจจัย จากกันก็เพราะเหตุปัจจัย แต่เราจะเป็นยังไง ข้างในเรา อะไรควรละอะไรควรเจริญ ถ้าเราไม่รู้ตรงเนี้ยความเพียรจริงๆไม่มีทางเกิดขึ้น เราก็ไปเจริญสิ่งที่ควรละ <laughs> มันก็วนสิทีเนี้ย มันจะออกจากมันได้ยังไง มันไม่ใช่ว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้เป็น ความจริงไม่มีความจริงเราไม่เชื่อก็ตามแต่ทุกข์มีอยู่ ถ้าเราพ้นออกจากทุกข์อย่างเงี้ยถ้าเราดูแล้วในหัวใจเรา มัน อะไรหายไปอะไรเหลืออยู่เราย่อมรู้แก่ตัวเองถูกไหมเพราะเราดูตัวเอง มันไม่ได้ฝึกเพื่อใครนะเราเกิดมาเนี่ยไม่ได้เพื่อใครเลย เพื่อตัวเอง เพื่อนำพาตัวเอง คนโง่เลยมีตัวเองนี่แหละเป็นศัตรู ในการดำเนินชีวิต เพราะมันจะหลงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสร้างเรื่องขึ้น แล้วมันจะทุกข์กับทุกอย่างที่มันปรุงแต่งขึ้นเอง แล้วก็ออกจากกับดักนี้ไม่ได้ เอาตัวเองเป็นแกนกลางของทุกสิ่งทุกอย่างไปตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง ไปคล้องกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็บอกว่าทุกอย่างมาคล้องกันเลย ซึ่งไม่เคยเห็นในอาการที่ตัวเองออกไปคล้องเลย กูรู้กูเก่งกูมีปัญญา แต่ก็ยังทุกข์อยู่ <laughs> ถ้าคนมีปัญญาจริงๆต้องเอาตัวเองออกจากทุกข์ได้ เนี่ย ปัญญาจริงๆมีแค่นี้ไม่ใช่รู้หมดนะ หมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่นุช หมดแม้กระทั่งรู้หมดแม้กระทั่งตัวตน หมดแม้กระทั่งความยึดมั่นถือมั่น ในทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ถือมั่นในอะไร นั่นแหละที่สุดของสติปัญญา สิ้นความยึดเนี่ย เราจะรู้เรามองดูดีๆเลย ถ้าความทุกข์เกิดขึ้นในใจเราแสดงว่าจิตเนี่ยไปยึดอะไร เรามาแก้มาคลายปมนะ ตัดกลับมา เห็นอยู่เนี่ยที่เจ็บอยู่ตอนนี้เพราะมันไม่อยากทุกข์ เพราะมันไม่อยากเจ็บ มันไม่ชอบนะจิตมันชอบความสบายมันถึงไหลเพลิน เพลินในอารมณ์เพลินในความฟุ้งคล่องอยู่ในความคิดคิด อยากขึ้นมาก็ไปทำตาม ก็บอกมันไม่ทุกข์ จริงๆแค่ความอยากเกิดขึ้นแล้วเราไม่ทำนั่นเลยทุกข์เกิดขึ้นแล้ว ขัดใจตัวเอง เพราะเมื่อใดที่เราทำตามอารมณ์เราก็ยังเป็นทาสของอารมณ์ เราให้กำลังฝ่ายไหน ระหว่างสติปัญญา กับกิเลส กุศลกับอกุศล โลกกับธรรม มันอยู่ในหนังอยู่ในเนื้อในตัวเรา อยู่กับเราเนี่ยเราเป็นผู้สร้างเหตุ เราเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะข้ามออกจากมันเราก็ต้องเป็นผู้ข้ามด้วยตัวของเราเอง เพราะเราเป็นผู้หยอดกระปุกไว้เอง เราเป็นผู้สะสมไว้เอง มันเป็นธรรมชาติตัวหนึ่ง ที่พระเจ้าเป็น ไม่มีใครเนี่ยพอเราเห็นอย่างเงี้ย เราจะหมดไปเลยเรื่องอ้อนวอนเรื่องอะไร เพราะเนื้อแท้มันไม่มีสักกายทิฏฐิความสงสัยลังเลในเรื่องพวกนี้จะหมดไป เพราะไม่มีใครดลบันดาลอะไรให้ใครได้ คำว่าศรัทธาในครูบาอาจารย์เนี่ยเพราะมันทุกข์ มันต้องการกำลังใจนะมันทุกข์มันเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ย จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะมันเจ็บนะ นั่งอยู่ดีๆบางทีหายใจไม่ออกอึกอึกอึกเข้า มันจะเอาตายนี่แหละมาทำให้เรา เราจะมีความสะดุ้งหวาดกลัวในเวทนานั้นไหม เนี่ยสติ มันต้องยอมอ่ะมันไม่มีทางอื่น
ตอนนี้มันปวดมากแล้วก็ กลับมากับลมแต่สังเกตลมตัวเองว่ามันสะดุดอ่ะมันหายใจไม่สม่ำเสมอ
เพราะอะไรมันลมมันกระตุกเพราะเราเข้าไปกลัว มันเจ็บเนี่ยมันจะกระตุกเลยนะเนื้อตัวเรานี่จะกระตุกแบบปึ๊ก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 
ใช่ค่ะใช่
จะเข้าใจอารมณ์คนที่จะตาย จริง
ขณะนั้นเลย
ความรู้สึกจะหมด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 ขึ้นมา บางทีเนี่ยมันมาหยุดกลางแล้วอึ๊บ มันหายใจไม่ได้ทีเนี้ย หายใจออกไม่ได้ หนูเห็นเลยว่าไอ้ที่หนูรู้มาช่วยอะไรหนูไม่ได้เลย หนูกลัวมาก หนูถึงว่าเอามันคนละเรื่องคนละเรื่องเลยเราคล่องอยู่กับสัญญา แต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ไอ้สัญญาพวกเนี้ยกลับช่วยอะไรเราไม่ได้ เพราะมันจะเหลือหนึ่งแค่นั้นนะ ทำไมเราต้องฝึกสติฝึกเป็นผู้ดู ฝึกไม่เข้าร่วมเพราะสุดท้ายแล้วเวทนาเนี่ย อย่าลืมอะไรจะอึดอัดกว่าการหายใจไม่ได้ เนี่ย มันจะดูเฉยๆได้ไหม คนส่วนใหญ่บอกว่าดูลมเฉยๆจะมีปัญญาได้ยังไง นี่ถ้าเขาไม่เจออาการพวกนี้เขาไม่มีทางเข้าใจ มันถึงเป็นการยากที่จะพูดยากมาก พอนิดหน่อยมันก็ไม่เอาพอไปเจอทุกข์นิดหน่อยร้อนนิดหน่อยมันก็ไม่เอาโอ้มันคือห่างไกลกันแท้ เพราะมันต้องทนต้องเหมือน ทุกข์นี่แหละจะสีตอมเขา ตีเราเข้าทาง มันจะเป็นวัคซีนแก้กันในตัว ตัวกุศลตัวสมาธิตัวสติตัวปัญญา จะมาผลักกระทุ้ง อนุสัย กิเลสในใจเราขึ้นมา ก็ต้องอาศัยกุศลอาศัยสติปัญญาเพื่อที่จะไม่เข้าไป แต่มันทุกข์จริงนะหนูถึงบอกว่าเราเอามือไปอังไฟนะ มันนิ่งได้ไหม มันว่างได้ไหมนั่นแหละเวทนากายเวทนากายเป็นของจริง เจ็บจริงทุกข์จริงร้อนจริง แต่เวทนาจิตเป็นของไม่จริง เป็นมายา หลงคิดถึงหลงรักหลงชังหลงเกลียดพวกนี้ไม่จริง แม้แต่หลงยึดในอาการ พวกนี้เราไหลไปตามกระแส ถ้าเรากลับมารู้สึกตัวถึงอาศัยลมเนี่ย เป็นตัวเบรก ไม่งั้นมันจะบิ้วให้ตัวเองทุกข์อยู่ทั้งวันอ่ะ บิ้วขึ้นมาเราสติไม่ทันก็ไปเป็นบิ้วขึ้นมาก็ไปเป็น หรือถึงบอกว่าเจ็บก็รู้อยู่ เวลามันเจ็บมากๆนี่เหงื่อนี่เป็นเม็ดเลยนะปักปักปักเอาเลย อยู่กับลมผ่อนลมผ่อนผ่อนผ่อนความมีชีวิตตั้งอยู่ได้เหมือนอยู่กับลมเหมือนเชือกได้เหมือนเส้นได้ หลุดลมปุ๊บ อาการเวทนาเป็นร้อย แต่อยู่กับลมก็เจ็บอยู่นะแต่พออยู่ได้ เจ็บจนน้ำตานี่ไหลแบบ ไม่ใช่ร้องไห้นะ แต่เจ็บ สภาพทุกข์ที่พระเจ้าพูดถึงทุกข์จริงๆ ทุกข์ในอริยสัจนี่ทุกข์จริงๆไม่ใช่ทุกข์ในการอ่าน ไม่ใช่ทุกข์ในหนังสือไม่ใช่ตอนนี้รู้ทุกข์นะไม่มีทางพูดไม่ได้หรอกคนอื่น เอามือไปอังไฟอ่ะถ้าอยากรู้ไปเถอะ จริงๆมันจะแยกได้ไหมนี่คือความจริงเลยมันจะแยกรู้กับลมได้ไหม จริงๆไปทำดูเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเผาขึ้นมามันร้อนมันปวดมันเหมือนกระดูกทั้งตัวนี้จะร้าวหมด จะลุกจากที่นอนแต่ละวันเนี่ยเหมือนต้องพยุงร่างแบบ โอ้ ทีเนี้ยมันก็จำนนด้วยสิ่งพวกนี้ ยอม เพราะผลที่เกิดขึ้น มาจากเหตุที่เรานี่แหละสร้างมันไว้ นี่แหละกรรม ถ้ามันไม่ถึงจุดนี้ไม่มีทางที่มันจะหมด เท่าเม็ดทรายมันก็ใช้ ถ้าไม่อยากทุกข์ไม่อยากมีอาการ อย่าสร้างเหตุ ทางเดียวที่จะพ้นออกจากกรรมได้คืออย่าสร้าง ทุกๆขณะมันถึงต้องประกอบด้วยสติปัญญาจริงๆในการดำเนิน มันต้องประคองตัวเองมากเมื่องั้นหลุดลงมาในกระแสอารมณ์เมื่อใดที่ทำตามอารมณ์สะสมอารมณ์ เพิ่มกำลังให้อารมณ์ คือ พี่นุ้ยอย่าลืมนะเหมือนเราโกรธออกไปทีนึงปุ๊บ แสดงอาการความโกรธ เราเคยเห็นไหมว่าลักษณะความโกรธมันมีลักษณะ ร้อนอึดอัดขัดเคือง แล้วเราบีบอัดข้อมูลตัวเนี้ยเข้ามาในจิตคิดดูสิ ไม่ใช่แค่เราแสดงออกไปต่อเขาแล้วจบ มันบันทึกด้วย
แสดงว่ามันก็จะเกิดอาการแบบนี้กับเราเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องแล้วครับเนี่ยตอนที่กำลังสติไม่มากพอมันเกิดนะแต่เราไม่เคยทวนกลับ
แต่เราไม่เห็น
เราไม่เห็นเราไปโฟกัสข้างนอก เราไปโฟกัสมึงทำให้กูโกรธจริงๆเราสะสมไปเรียบร้อยละ เราหยอดกระปุกอาการนี้ไปเรียบร้อยละ เผาเจ้าของ พอวันหนึ่งกำลังสติที่มากไม่ใช่ทุกข์มากขึ้นนะ ไม่ใช่อะไรไหมเราเห็นมันชัดมากขึ้น พอมันควบคุมไม่ให้อันใหม่เข้ามามันก็เอาอันเก่านี่แหละเราสะสมอะไรเราหยอดกระปุกอะไรเราไว้เยอะ โกรธโลภราคะ ไอ้สามอาการที่ขึ้นมามีแต่เราสะสมไว้เอง จริงๆนี่แหละคือกรรมทีเนี้ย นี่แหละค่ะ เรานี่แหละสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเนื้อมือของเราเอง ทีเนี้ยพอเราทำกุศลอยากให้คนอื่นมีความสุขอยากให้เขา โอ้ทำไมมันถึงต้องอาศัยกุศลเป็นทางมันเย็น ถ้าไม่มีกุศลหล่อเลี้ยงมันร้อนมันตกนรกทั้งเป็น ทุกข์มากนะหายใจนี่ร้อนบีบ คั้นจะตายเราไม่เคยรู้หรอกว่าอารมณ์ฝ่ายอกุศลนี่แหละนรก ถ้าเราอยู่ในนรก
ไม่รู้ตัวเลย
ไม่เคยเห็น
ไม่มีทาง
ไม่เคยเห็น
แล้วก็หลอกลวงตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความเพลิน หลงในกระแสของอารมณ์คล้องอยู่ในอารมณ์ ไม่มีทางที่จะพ้นออกจากอารมณ์ได้ คิดอารมณ์นี้หยิบอารมณ์นี้วางอารมณ์นี้ เนี่ยวนอยู่ในกระแสของอารมณ์ นี่แหละวัฏฏะ พ้นก็คือพ้นออกจากอารมณ์เนี่ยแค่นี้
แค่นี้นะมันยาก
ยากมาก
มันเป็นเหตุที่ง่ายนะพี่นุช แต่ที่มันยากเพราะเราสะสมข้อมูล
นี่คือทวนกระแส
สะสมสิ่งพวกนั้นไว้เอง
ทวนสันดาน
ถูกต้อง แล้วเราก็จงรู้ไว้อีกว่าถ้าเราไม่ยอมฝืนมันในวันนี้เราก็จะเพิ่มข้อมูลเนี้ยไปเรื่อยๆความเป็นอัธพาลความเป็นปุถุชนในจิตเราก็จะครองในสันดานเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อให้ทุกข์แค่ไหน มันก็ต้องฝืนนี่แหละเห็นเหตุ มันจะค่อยๆแก้ไขตัวเอง ได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่มันรู้ละว่าไม่มีใครเสกสรรบันดาลอะไรให้มัน มันจะกลัว กลัวอารมณ์กลัวเลยนะ ถ้าเราไม่เห็นโทษของอารมณ์ไม่มีทางที่จะออกจากอารมณ์ได้ จริงๆ จิตมันจะรู้ชัด รู้ชัดว่าเหตุที่มันทุกข์อยู่ก็ทั้งหมดทั้งมวล มันนี่แหละสร้าง มันจะโทษใครอ่ะ เพราะมันพอใจในการกระทำ มันถึงต้องควบคุมและเบรกตัวเอง หนูว่าถ่านไฟวางไว้พี่นุชกำไหมแตะไหม ไม่แตะนี่แหละคือรู้แจ้ง เมื่อใดที่จิตมันรู้แจ้งในทุกข์ มันไม่จับหรอก แต่ตอนนี้มันไม่แจ้งในทุกข์ มันไม่แจ้งในอารมณ์ว่าอารมณ์นี่แหละคือตัวทุกข์ความบีบคั้นอย่างเงี้ย <laughs>
ถ่านไฟวางไว้ แต่เราอะไม่รู้ว่ามันคือถ่านไฟ
ถูกต้อง เราก็เอามากอดไว้เลย
แล้วเราก็ ใช่เราก็เล่นกับมัน
เราเล่นกับมันตอนนี้เราพองไปไม่รู้กี่
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็
<laughs> แต่เราเอาตาเนื้อไงเห็น ทุกข์ของพระเจ้าถึงไม่ใช่ ความยากจนความร่ำรวยไม่ใช่แต่คือความบีบคั้นความอยากในจิตความไม่ได้ดั่งใจในจิต
ซึ่งมันมีตลอดเวลา
ถูกต้อง ทำไมแต่ก่อนไม่เห็นอย่างเงี้ยเพราะเพลินไหลไปตาม
มันมีตลอดเวลา
ใช่
มันคิดว่ามันสุขสุขทุกทุกพอ
ไม่เราแก้
เรา
ไหว
เราเรา เราไม่เห็นแต่เรารู้ตามตัวอักษรที่เราเรียนที่เราฟัง
เราท่องได้อวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยของสังขารสังขารเป็นท่องได้ติดปากเลยปฏิจจะเนี่ยแต่ไม่เคยเห็นการทำงานของมันสักขณะ
ใช่ แต่เราไม่เข้าใจแบบเนี้ยเราเข้าใจแบบเนี้ย
เพราะเราเข้าใจเพราะเราจะเอาความเข้าใจ
เข้าใจดู
ซึ่งเข้าใจการเข้าใจนั้นเป็นสังขาร
แล้วเกิดอะไรขึ้นเราก็เอามาอธิบายด้วย
ถูกต้องเราเข้าใจว่ามันเป็นปัญญาด้วยนะเราท่องได้เยอะๆเรารู้เยอะ ยิ่งรู้เยอะยิ่งเก็บอะไรอะ
ยิ่งสลัดยาก
เก็บอะไรมาหอบไว้อะ ดูดีๆนะ ดูดีๆนะว่าเราสะสมอะไรในหัวใจเราเอง
เก่งกูเก่งกูรู้เยอะ รู้ธรรมะ ธรรมะไม่มีธรรม
แล้วเวลาใครมาคุยเราอธิบายได้ไง
สอน
นี่แหละเขาเรียกรู้หมดแต่อดไม่ได้อดไม่ได้ยังไงเวลาความทุกข์หรืออารมณ์ควบเกิดขึ้นกระทบขึ้นเนี่ยเราควบคุมตัวเองไม่อยู่เพราะเราขาดกำลังสมาธิ ขาดนะ สตินี่คือตัวเบรกสติคือเครื่องกั้นระหว่างกระแสอารมณ์โลก กั้นกระแสโลกโลกตัวนี้คืออารมณ์ ที่จะไหลจิตเข้าไหลเข้าไปเป็นอารมณ์ ถ้าไม่มีสติเป็นตัวกั้นมันก็ไปเลยไปด้วยความเคยชินด้วย
มันเพลินด้วย
แล้วไม่รู้สึกเลย เมื่อใดที่ไม่เห็นอาการเราทุกข์เราสุขเราเจ็บ เรารักเราเกลียดตามมาเป็นยวงเลย เอาทุกสิ่งทุกอย่างหอบเข้ามาไว้ในอกเข้ามาไว้ในจิต ทำยังไงมันจะไม่ทุกข์ เปิดดูดีๆว่าสะสมอะไร ว่ามันหนอนขึ้นหรือเปล่า
เป๊ะ
เราสะสมขยะ
เน่า เน่า
ไม่ได้มีประโยชน์เลย แล้วสิ่งที่เรารู้เยอะๆบางทีเป็นภาระกับเราเองด้วยซ้ำ เพราะอะไรมันรู้ล่วงหน้า มันหมาย มันรู้ก่อน การปฏิบัติจริงๆรู้ก่อนไม่ได้ทีเนี้ย ต้องรู้เท่าทัน แต่เนี้ยเรานั่งเนี่ยเราภาวนาเรารู้ล่วงหน้าหมดเลย แล้วเราก็จะเป็นเจ้าของอาการรู้ล่วงหน้าด้วย เพราะมันหมายไว้แล้ว เนี่ยสัญญา แต่สังขารปรุงแต่งทำงานวิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่เรากลับว่าเราเป็นผู้มีปัญญา เรายอมคนอื่นได้ไหม เราสามารถปกติได้ไหม เราสามารถโดนเขาด่าได้ไหม
เราเข้าใจว่าเราปกติ
มันจะวัดผลของความปกติได้จากการกระทบอารมณ์ จริงๆ เมื่อใดปึ้งเข้ามาเนี่ยถ้ามันปกติได้โอเคเบรกดีสติดี เท่าทันแต่ถ้ามัน <laughs> ไปแล้ว บางคนเนี่ยควบคุมตัวเองจนหูแดงเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้บีบอัดอารมณ์
เวลาสังเกตที่ลม พอเวลาอารมณ์เปลี่ยนเนี่ยลมหายใจเปลี่ยนเลย อย่างสมมติว่าเราโกรธเนี่ย มันจะตึ๊ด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 แล้ว เนื้อตัวมันจะค่อยๆเต้นสั่นขึ้นมา เหมือนเรารู้ไม่ทันเนี่ยปึ้งเดียวเลย
ใช่
กายเคยระเบิดออกมาพูดออกมาหมดเลย
ถูกต้อง
แต่พอเหมือนอยู่กับลมปุ๊บเนี่ย พอเหมือนพอลมเปลี่ยนเรากลับมาลม เรารู้เลยพอลมเปลี่ยนเนี่ย มันไม่โทสะก็ราคะหรืออะไรเข้ามาเลย ลมหายใจถ้าในยามที่เราอยู่กับลมหรือมีสติเนี่ยลมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เวลาเราโดน
นี่แหละคือสิ่งที่เราควรเรียนรู้ความเพียรจริงๆจะเกิดขึ้นตรงนี้
อารมณ์ครอบงำอ่ะ
เพราะจิตมันจำสภาวะการเคลื่อนของลมระหว่างเวลามีอารมณ์กับลมปกติได้ลมปกติเป็นอาการยังไงมีอารมณ์มีอาการยังไงเนี่ยมันจะจำตอนเนี้ย ถ้าลมเราปกติปุ๊บมันจะเสมอ ถ้าอะไรที่อย่างอาการจะโกรธยังไม่ได้โกรธนะแค่เห็นไม่พอใจลมจะตีขึ้นเลย แล้วก็ใช้เจตนาการฝึกคือใช้เจตนาลากลมเลยเนี่ยเอาสติดึงขึ้นมา มันยังไม่เป็นอารมณ์แล้วถ้ากำลังสติเราดีสมาธิเราดี อาการนั้นหายเลย ลมหายใจนี่แหละจะตัดอารมณ์ ลมนี่แหละจะชะลออารมณ์ บางคนอ่ะสัก3 ที ยังไม่หายเลยยังมีกระเพื่อมยังมีตึ๊ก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 ยังหมุนอยู่อีกสักทีนึง ออกเข้า หายอีกสักทีนึงอ่ะสัก3 ครั้งอ่ะเริ่มปกติอาการทางกายเริ่มสงบเนี่ย เราก็จะเห็นชัดเลย โอ้โหอารมณ์ มึงมาทางไหน มึงเป็นอาการยังไง108,000 ล้านเรื่องแต่ทางเข้ามีทางเดียว มีทางเดียวแค่นั้น มันเป็นอารมณ์ขึ้นมาถ้าเราเรียนรู้มันซะ เห็นไหมเวทนาในเวทนา แต่ถ้าเมื่อใดที่มันเท่าทันความคิดคือจิตในจิตอย่าไปพูดถึงเรื่องอารมณ์ มันจ้องกันอยู่ภายใน โอ้โหพี่อ้วง ถ้ามันเห็นจริงอะ แต่ส่วนใหญ่มันเห็นไม่จริงนี่สิ ถ้ามันเห็นจริงๆมันไม่ต้องไปสงสัยอะไรเลย มันจะจ้องกันอยู่เกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นอะไรไม่ได้หรอก
ลมที่เราควรจะมีคือลม
หายใจ
ก็คืออยู่ปกติไม่โกรธไม่อะไร
คือตอนกิเลสมันไม่ได้เกิดตลอดเวลานะ แต่เราไม่ทัน เราไม่เคยเห็นระหว่างเวลาตอนมันมีอารมณ์ กับตอนมันเฉยเนี่ยเราไม่รู้ เพราะเราไปเป็นมันทั้งหมด พอมันเฉยปุ๊บเรารู้สึกหม่นๆเราต้องคิด หาเรื่องหาเหตุหาเหตุ
ไม่มีเว้นว่างเลย
ไม่ว่าง
หาเรื่องเว้นว่าง
เพราะธรรมชาติของมันจิตเสพอารมณ์คือจิตต้องการอาหาร อาหารของมันคืออารมณ์แต่มันไม่ได้อารมณ์ที่ดีคืออาหารที่มีประโยชน์คือกุศลคือสมาธิเนี่ย มันมีอกุศลกับกุศลมันมีอยู่สองฝั่งอาหารของจิต สังเกตดีๆเราให้ฝั่งไหนเหมือนเราบอกเราทำบุญตลอดเลยเราภาวนามาตลอดเลยแต่เราให้อาหารผิดหรือเปล่า ดูเข้ามาในใจดูเข้ามาที่เจตนา อะไรอ้วน กิเลสเป็นสติอะไรอ้วน
กิเลสสามโตมาก
ดูดีๆอะไรอ้วนอะไรผอม
กิเลสสามนี่โตมาก
หิวข้าวแล้ว หลวงตาหิวข้าวแล้ว
ตาแอลคิดเขา